FTR สองสี่เจ็ดสอง XF ค่ะ โรตารี่ขนาดสองเมตรสี่จากฟาร์มเทคนะคะ ตัว Super Gen สาม นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด สี่ เสานะคะ แล้วก็มีจุดดูน้ำมันนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะสายแทรกเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ขนาดหน้างานสองเมตรสี่ขนาดตัวสองเมตรหก สิบสองบัวใบปั่นนะคะ ตัวนี้ค่ะ สิบสอง บัวใบปั่นนะคะ ตัวใบค่ะ ใส่แทรกเตอร์รุ่นใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้นะ หัวเกียร์ขนาดใหญ่ เป็นระบบโซ่นะคะ ตัวสกีนะคะเนี่ยค่ะ ปรับระดับได้นะคะ ตัวนี้ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมชุดเพลาปั่น พี ที โอ สำหรับ FTR สองสี่เจ็ดสอง XF ตัว Super Gen สาม หรือว่าตัวรุ่นใหม่ โรตารี่ขนาดสองเมตรสี่สิบ สิบสอง บัวใบปั่นจากฟาร์มเทค สนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชรจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ขอบพระคุณค่ะ